กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพค่ะ พิมพ์ภัทรา วิชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครศรีธรรมราชพรรครวมไทยสร้างชาติ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ก่อนอื่นต้องนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยท่านนายกเองติดภารกิจต้อนรับผู้นำประเทศเยอรมันนะคะ เวลาเดียวกันกับประชุมสภาจึงไม่สามารถที่จะมาตอบกระทู้นี้ได้ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถตอบให้กับพี่น้องประชาชนและก็สมาชิกที่ได้ถามได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านร่วมธรรมขำนุรักษ์ที่ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมา ทราบดีค่ะว่าเรื่องนี้เป็นความห่วงใย แต่สำหรับรัฐบาลเองเรื่องนี้ถือเป็นโอกาสของประเทศค่ะ ก่อนอื่นที่ดิฉันจะอธิบายคำถามที่ท่านสมาชิกได้สอบถามเมื่อสักครู่ขอทำความเข้าใจกับสมาชิกจน ไปถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่เรื่องของที่มาที่ไปตลอดจนถึงเรื่องของสำคัญที่สุดก็คือหนีไม่พ้นของลิเธียมค่ะขออนุญาตให้ทางสภานะคะฉาย กล้องมาทางด้านหน้าของดิฉันนะคะ ตัวด้านหน้าดิฉันเนี่ยจะมีอยู่สอง ขออนุญาตท่านประธานนะคะนำสิ่งของมาในสภานิดนึงเป็นตัวหินตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวผงนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปถึงในรายละเอียดลิเธียมทำไมถึงต้องสำคัญคะเพราะวันนี้เนี่ยทุกคนสนใจลิเธียมมากเพราะลิเธียมเนี่ยเป็นแร่ที่จะต้องใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ค่ะและที่สำคัญที่สุดตัวลิเธียมเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่เดี่ยวๆได้นะคะมันประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันบางประเทศลิเธียมก็จะอยู่กับน้ำนะคะอย่างน้ำเค็มน้ำเกลืออย่างประเทศต่างๆในอเมริกาใต้ค่ะแต่อีก 30% ค่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน แทรกตัวอยู่ในหินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยค่ะ ถ้าท่านสังเกตนะคะก้อนหินก้อนนี้เราไม่ได้เรียกว่าก้อนลิเธียม แต่ลิเธียมมันจะแทรกอยู่ในบริเวณผิวอยู่ข้างในอยู่ในเนื้อนะคะซึ่ง กว่าจะได้มันเป็นลิเธียมเราต้องไปผ่านกระบวนการ แต่ก้อนนี้ค่ะเขาเรียกกันว่าสาร เป็นตัว เดี๋ยวนะคะเป็นตัว ลิเธียมที่เรากำลังพูดถึงนะคะมันจะอยู่ด้านในนี้เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ อยากทำความเข้าใจร่วมให้ตรงกันก่อนนะคะเรื่องของลิเธียมในเมืองไทย ลิเธียมในเมืองไทยจะอยู่ในก้อนหินแบบนี้นะคะกว่าจะได้มาต้องไปผ่านกระบวนการต่างๆก่อนถึงจะได้มาเป็นแร่ลิเธียมตามที่ทุกคนอยากได้นะคะแล้วตอนนี้นะคะเมื่อที่ท่านสมาชิกได้พูดเมื่อสักครู่ว่ามันมีไหมมันมีจริงไหมหรือมันเป็นอย่างไรนะคะตั้งแต่เรามีเรื่องของ EV มานะคะทางกระทรวงอุตสาหกรรมเรามีนโยบายให้ทาง กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ค่ะได้ไปสำรวจดู ว่ามีแปลงไหนบ้างที่มาขอนะคะหรือมีแปลงไหนบ้างที่มาขออนุญาตในทำการสำรวจค่ะก็ปรากฏว่า ในประเทศไทยตอนนี้นะคะเรามี แหล่งลิเธียมที่มาขอในการสำรวจเนี่ย2แหล่งด้วยกันนะคะก็คือ แหล่งแรกคือแหล่งเรืองเกียรติและแหล่งที่2ก็คือแหล่งบางอีตุ้มซึ่งอยู่ในจังหวัดพังงาค่ะทั้งสองแหล่งนี้นะคะเป็นแหล่งที่ มีการเข้าไปสำรวจแล้วและพบว่ามีหินที่มีลิเธียมเนี่ยเป็นองค์ประกอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะแหล่งแรกก็คือแหล่งเรืองเกียรตินะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่เข้าไปแล้วมี ปริมาณทรัพยากรแร่หรือตัวนี้ค่ะที่เราเรียกพูดถึงเนี่ยกว่า 14.8 ล้านตัน เน้นย้ำว่า 14.8 ล้านตันก็คือปริมาณหินที่มีลิเธียมแทรกอยู่นะคะเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ ปริมาณ 14.8 ล้านตันคือปริมาณหินที่มีลิเธียมแทรกอยู่ซึ่งไม่ใช่ตัวของโลหะลิเธียมค่ะ ส่วนพื้นที่ของบางอีตุ้มนะคะอีกแหล่งหนึ่งเนี่ยเรายังไม่ได้รับ รายงานของผลการสำรวจค่ะว่ามีจำนวนปริมาณหินที่มีลิเธียมเนี่ยอยู่ปริมาณเท่าไหร่ค่ะพอเราไปดูนะคะความสมบูรณ์ ของลิเธียมที่อยู่ในแหล่งบางอีตุ้มค่ะเราก็ได้รับรายงานในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะพบว่าความสมบูรณ์ ของสารประกอบลิเธียมออกไซด์ที่ร้อยละ 0.5 ซึ่งหากแปลงเป็นลิเธียมคาร์บอเนตนะคะก็จะมีประมาณ 164,500 ตันค่ะซึ่งปริมาณดังกล่าวนี้นะคะหากออกแบบการทำเหมืองการแต่งแร่และก็การประกอบโลหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะสามารถแต่งแร่ออกมานะคะ คาดว่าจะผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขนาด 50 กิโลวัตต์ได้ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคันค่ะซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลความจริงนะคะตามหลักการคำนวณตามกระบวนการถูกต้องนะคะแล้วก็สำหรับความสับสนที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันเข้าใจดีว่ามันมีความสับสนเรื่องของความมากความน้อยการติดอันดับลำดับ 3 ของโลกนะคะซึ่ง ก่อนอื่นเลยดิฉันก็ต้องยอมรับก่อนว่าศัพท์เทคนิคของเหมืองเนี่ยมันมีความเข้าใจยากพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคำว่าปริมาณสำรองทางทรัพยากรธรณีเนี่ยซึ่งหมายถึงหินที่มีลิเธียมก็คือตัวนี้นะคะ นี่คือปริมาณสำรองทางทรัพยากรธรณีนะคะซึ่งตอนที่ฉันบอกไปก็คือว่า 14.8 ล้านตันเนี่ยค่ะมันหมายถึงตัวหินตัวนี้ซึ่งยังไม่ผ่านกระบวนการสกัดถูกต้องนะคะถ้าสกัดแล้วลิเธียมก็จะมาอยู่เป็นผงๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเข้าใจผิดแบบนี้นะคะ ดิฉันเองทางกรมทรัพยากร ทางอุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่เนี่ยเราก็พยายามที่จะอธิบายกับพี่น้องประชาชน หลังจากมีเหตุขึ้นมานะคะว่ามันจริงไหมมันใช่ไหมดิฉันก็มีคำสั่งให้ทางอธิบดีกพร.ได้ออกไปสื่อสารภายใน 24 ชั่วโมง ให้ออกไปทำความ เข้าใจและอธิบายให้กับพี่น้องประชาชน ได้ทราบว่าปริมาณสำรองเนี่ยนะคะ แท้จริงมันเป็นอย่างไร และจำนวนที่เราพยายามพูดถึง 14.8 ล้านตันมันมีจริงหรือไม่ ก็ย้ำว่ามีจริงนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีความตื่นเต้น เพราะ ด้วยความที่มีเจตนาดี วันนี้เนี่ยดิฉันเข้าใจค่ะ ทุกคนตื่นเต้นกับลิเธียม ทุกคนอยากทราบว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดมันเป็นโอกาสค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้การสื่อสารความเข้าใจในศัพท์เทคนิคและการแปลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปในทางเดียวกัน แต่เมื่อเกิดความผิดพลาดอุตสาหกรรมเองเราออกไปแก้ไข และที่สำคัญที่สุดดิฉันคิดว่ามันคือความเจตนาดี วันนี้นะคะ ลิเธียมที่เกิดขึ้นเนี่ยที่พบขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศบ้างคะ มันสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน เพราะนี่คือ การที่เราจะเดินออกไปขายแค่พื้นที่ที่จะมาตั้งฐานการผลิตคงไม่เพียงพอ การที่เรามีแค่พลังงานสีเขียวจูงใจนักลงทุนมาก็ไม่เพียงพอ แต่วันนี้เรามีสารตั้งต้นในการผลิตแบตเตอรี่จำนวน ที่จะสามารถผลิตแบตเตอรี่แค่เหมืองเดียว เรามีสามารถทำได้1 ล้านคัน อันนี้มากกว่าค่ะที่มันเป็นใจความสำคัญและเป็นหัวใจของการที่เราจะเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนชาวโลกรู้ว่าเรามีลิเธียมค่ะ วันนี้มันไม่มีทางที่ดิฉันคิดว่าคนไทยไม่ควรเข้ามาด้อยค่าว่ามีมากหรือมีน้อย แต่เราต้องภูมิใจค่ะว่าประเทศของเรามีค่ะท่านประธานมีลิเธียมค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพค่ะ พิมพ์ภัทรา วิชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครศรีธรรมราชพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ก็ขอบคุณท่านประธานผ่าน ไปถึงท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของข้อกังวลห่วงใยเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ทั้งระบบนะคะ ดิฉันก็นำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเรื่องของ การสนับสนุนการลงทุน ที่จะมาตั้งฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราทำกันมากว่า 5 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่รัฐบาลที่ผ่านมาสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนมาถึงท่านเศรษฐาทวีสิน มาตรการ EV 3 จนมาถึงมาตรการ EV 3.5 เราคิดครอบคลุมทั้งระบบค่ะ และเราทราบดีว่า สิ่งที่ท่านห่วงใยก็คือเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นปัญหาในอนาคตข้างหน้า ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ค่ะ รวมไปถึง solar rooftop หรือตัว แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือทุกอย่างที่ท่านคิดว่าเป็นขยะอุตสาหกรรม เราคิดค่ะ วันนี้เราจะเอาแค่ขยะในประเทศแล้วส่งออกกลับไป ส่งออกไปยังต้นทาง คงทำไม่ได้ เพราะวันนี้เนี่ยตลาดยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราโตขึ้น กว่า 3 เท่านะคะเมื่อปีเทียบกับปีที่ผ่านมาและรับแน่นอนค่ะหลังจากนั้นมาการจัดการแบตเตอรี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลกำลังคำนึงถึงค่ะวันนี้เรามีแผนการจัดการอย่างเป็นระบบนอกจากเราภูมิใจที่เรามีลิเธียมในเมืองไทยที่ถือว่าเป็น rare earth ท่านถามว่าภูมิใจตรงไหนอย่างไรเราภูมิใจค่ะเพราะที่อื่นเขาไม่มีแต่เรามีนะคะที่สำคัญที่สุดเรื่องกระบวนการจัดการเอาแร่ลิเธียมขึ้นมาเนี่ยท่านหมดความกังวลได้เลยค่ะว่าเพราะว่าแต่ละประทานบัตรกว่าจะขึ้นมาเนี่ยต้องผ่านกระบวนการนะคะผ่านหน่วยงานกว่า14หน่วยงานกว่าจะได้ประทานบัตร1ประทานบัตรแล้วเดี๋ยวนี้นะคะตั้งแต่เรามีพรบแร่2560เนี่ยเรากำชับค่ะว่าเหมืองใดก็ตามสถานประกอบการใดก็ตามต้องอยู่คู่ชุมชนให้ได้ แล้วการที่จะได้1เหมืองเนี่ยนอกจากรับฟังความคิดเห็นนอกจากจัดการ EIA แล้วกว่าจะมาขออนุญาตได้นะคะไม่ได้ใช้เวลาแค่ปี2ปีค่ะจะต้องทำตามขั้นตอนและต้องผ่านหน่วยงานกว่า14หน่วยงานเพราะฉะนั้นแล้วนะคะท่านคลายความกังวลได้นะคะเรื่องนี้เราต้องการให้เหมืองอยู่คู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะกลับมาที่เรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ค่ะเราไม่คิดแค่ทำแบตเตอรี่สร้างแบตเตอรี่หรือเอาแบตเตอรี่จากข้างนอกมาประกอบแต่เราคิดถึงว่าวันนี้นะคะ 3R ที่เราคิดถึงเนี่ยไปถึงเรื่องของรีไซเคิลแล้วด้วย รัฐเองเนี่ยเรากำลังคุยถึงเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่ตั้งแต่ต้นทาง ใครเอาแบตเตอรี่เข้ามาผ่านวิธีการไหนก็มานะคะเราต้องมีการ tracking นะคะว่าก้อนนี้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไรต้องมีการจัดการตั้งแต่ต้นทางค่ะไปจนถึงหมดอายุนะคะหมดอายุ สำหรับรถยนต์แล้วสามารถเอาไปใช้อีกได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้มารีไซเคิลอย่างไรแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องของรีไซเคิลวันนี้รัฐบาลก็ทำเรื่องนี้แล้วโดยฉันเองก็มีคณะทำงานทำเรื่องนี้แล้วก้าวไปจนถึงเรื่องของการจะตั้ง พื้นที่สำหรับการจัดการแบตเตอรี่ทั้งหมดแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเองท่าน สิ่งที่ท่านกังวลก็อยากให้ท่านคลายความกังวลว่าเราไม่ได้แค่มาตั้งฐานการผลิตค่ะเราไม่ใช่แค่ดึงดูดนักลงทุนมาเราไม่ใช่แค่ต้องการให้รายได้ประเทศนี้มากขึ้นจากการเข้ามาลงทุนแต่เรากำลังทำให้ประเทศนี้นะคะเป็นหับจากเดิมเราเป็นหับของการ ตั้งฐานการผลิตของรถยนต์ ICE วันนี้เรากำลังเป็นศูนย์กลางฮับของการผลิต EV และต่อไปเรากำลังเป็นศูนย์กลางการจัดการขยะของเสียพวกนี้ด้วยนะคะเราทำการจัดการอย่างเป็นระบบค่ะท่านประธานคะขอบคุณค่ะ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพค่ะพิมพ์ภัทรา วิชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครศรีธรรมราชพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะก่อนอื่นต้องนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกนะคะว่าวันนี้เนี่ยที่ท่านบอกว่าการสื่อสารผิดพลาดเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะดิฉันเข้าใจดีว่าในนามรัฐบาลเนี่ยเมื่อสื่อสารเข้าไปเนี่ยมันคือความมั่นคงความมั่นใจของคนในประเทศและผู้ที่ได้รับฟังข่าวสารค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นแล้วว่ามันเกิดความเข้าใจผิดกัน หลังจากเข้าใจผิดเรามีการทำความเข้าใจอย่างทันท่วงที และดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ามองในมุมของกระทรวงอุตสาหกรรม ถ้ามองในมุมของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ดิฉันกลับมองในมุมบวกค่ะท่าน ดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยข่าวลิเธียมเนี่ยมันทำให้สถานการศึกษาหน่วยงานต่างๆ รวมถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบ วันนี้ลำดับความสำคัญว่าจะเป็นลำดับ 3 หรือลำดับใด ๆ มันหมายถึงความเชื่อมั่นในการลงทุนจริงที่ท่านบอกว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิด แต่สำหรับดิฉันเองมันกลับไปกระตุ้นให้เกิดความรับรู้ที่ทั่วถึงและมากมายค่ะ แต่ถามว่าเราจะไม่รับผิดชอบเลยเหรอ ไม่ใช่ไม่รับผิดชอบค่ะ หลังจากที่ทราบว่ามันมีความเข้าใจผิดจากศัพท์ทางเทคนิคบางคำเราก็มีการออกไปให้ความเข้าใจ แล้วก็หลังจากนั้นมาวันนี้ค่ะ ทุกคนให้ความสนใจถามถึง และมีการถามต่ออีกว่าเรายังมีแหล่งต่างๆ แบบนี้อีกไหมอย่างไร แล้วเราได้มีโอกาสตรงนี้แหละค่ะในการขยายในการบอก แล้วก็ ตัวคปรเองนะคะก็สามารถทำงานเชิงรุกได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันยอมรับค่ะที่ท่านเพื่อนสมาชิกบอกว่ามันมีการสื่อสารผิดพลาด แต่สิ่งที่ฉันอยากบอกว่า อีกอย่างนึงก็คือว่าในการสื่อสารที่ผิดพลาด มันก็มีข้อดีอีกหลาย ๆ ข้อเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณที่ห่วงใยค่ะ แล้วก็ ทางกพรเอง ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเอง เราจะพยายามใช้ศัพท์ ที่ทุกคนเข้าใจตรงกันให้มากขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์เทคนิค เพื่อที่จะมีความเข้าใจไม่ตรงกันค่ะ ดิฉันขอน้อมรับข้อนี้ไป แล้วก็ยังยืนยันว่านี่เป็นโอกาสของประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ